เสียเวลา พบกับผู้สร้างสรรค์ของบ้านบารมีผู้กำกับคนเก่ง พระเอกสกุลหุ่นดารา พบกับคุณรุ่งฟ้าบารมี
กราบเสียนพ่อปู่
ขอเสียงปรบมือให้กับเขาหน่อยครับ
ฤาษี ได้ดีไม่ลืมพระคุณ ที่ท่านทั้งหลายได้มาเกื้อหนุนเป็นพลังใบบุญให้รุ่งฟ้า บารมี
นี่คือความสง่างามของผู้นำครับ
ไม่ หยุด พัก ร่วมรักสมัครสมาน รวมสร้างทางฝัน มาตรฐานงานสมศักดิ์ศรี ยามผมรำผมร้องฝากพี่น้อง FC ทุกที่ ลุยกันให้สุดใจ
นี่คือความมาตรฐานของลิเกยอดนิยมแห่งปี รุ่งฟ้าครับ
ฝากฟ้าชะตาชีวิต ลิขิตไปด้วยหัวใจ โด่งดังเด่นดี เกิดขึ้นเมื่อไร รูปขออวยชัย จะไม่ ลืมคุณ ครับ
ปรบมือดังๆให้กับคุณรุ่งฟ้าบารมีครับรับบทบาทเป็น องค์พานุวัตรราชบุตรแห่งแผ่นดินทานตะวัน
ลิเกบ้านไกล นิสัย ไม่โกงมาจาก เมืองโอ่ง มังกร พระเอกเมืองโอ่งส่งเสียงอ่อนจะเอ่ยคำวอนอ่อนหวานเลี้ยวร้องอวยพร ถึงเจ้าภาพ ท่านจงได้รับ ความรวยให้การงานสดใส ไปได้สวย มีคนชูช่วยสืบสานให้ทรัพย์สมบูรณ์จงพูนสมบัติฐานะ อำนาจ ยืนนาน กรีดกันเก่งจังเลยนะ ครับวันนี้ก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านอย่างเป็นทางการนะครับพี่น้องทุกท่านชาวนครสวรรค์นะครับครั้งนี้ก็เป็นอีกครั้งหนึ่งที่ได้มาเปิดฉากทำการแสดงนะครับณยังจังหวัดนครสวรรค์แห่งนี้ขอบคุณทุกที่นั่งและ FC ทุกท่านที่อยู่รอบนอกด้วยนะครับที่มารับชมการแสดงกันและขอบคุณถึงทางคณะเจ้าภาพและพระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านเจ้าอาวาสนะครับที่ได้ให้ได้บ้านบารมีมาพบปะท่านผู้ชมณยังสถานที่นี้ขอให้ท่านผู้ชมในค่ำคืนนี้จงรวยเป็นมหาเศรษฐีร้อยล้านพันล้านใครปรบมือขอให้ถูกหวยเร็วๆนี้ครับ โอ้โห ร้อนเงินกันทั้งนั้นเลยนะครับ แม่อย่าเพิ่งกรีดเยอะเดี๋ยวเพิ่งฉากสอง เดี๋ยวเสียงจะแห้งไม่ต้องยกไอ้ป้ายของฟรีไม่ต้องยก ขอบคุณมากๆครับขอบคุณรางวัลด้วยครับจากมัมชงขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับขอบคุณระบบติงด้วยนะครับแล้วก็ดอมไหนอินตรานะครับขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับ
ขอบคุณนะครับสำหรับรางวัลน้ำใจจากทุกๆช่องทางครับที่มอบส่งมาถึงด้านหน้าเวทีให้กับพระเอกรุ่งฟ้า
ขอบคุณมากๆครับ
วันที่ 12 พบกันใกล้ๆนี้ครับนครสวรรค์เหมือนเดิมครับ
ขัตติยราชบุตรได้นามข้าพเจ้าราชภานุวัตรสมเด็จบิดาให้ข้ายกทัพหนุนมาช่วยเหตุผลประการใดทัพบิดาจึงได้หายไป พระบิดา
ลูกพ่อ บัดนี้ทัพหลวงแตกพ่ายอูเดนทอนไม่ได้ต้องการแผ่นดินเราแต่กำลังฉุดกระชากลากตัวมารดาของเจ้ากลับสู่ฐานตะเวทแล้วลูก
เรียกไปช่วยพระมารดาพระเจ้าค่ะ
โอ้เย้
เสด็จแม่
ตอนนี้องค์พนุวัฒน์ได้ จัดเป็นขบวนนำทัพไปช่วยเหลืออินทรนาถ โอ้เย้
ปล่อยตัวข้าไปเดี๋ยวนี้นะ
จับนางเอาไว้อย่าปล่อยให้นางหนีหลุดมือไปได้
เรนทอน
ปล่อยลงไปเถอะ
จะปล่อยแม่มาคืนมาบัดนี้
ถ้ามึงอยากได้ก็มาชิงเอา
พานุวัฒน์
โอ้เย้
เจ้าพี่
อุเรนทรจับอินทรนาถเป็นตัวประกัน
พานุวัฒน์
ถอยไป พระมารดามันคือความงามที่สุดที่กูเคยได้พบผ่าน
โอ๊ย
ฟังกูให้ดีนะถ้าชาตินี้กูไม่ได้นางไว้ครอบครอง ชายใดในชาตินี้ก็ต้องไม่ได้นางเช่นเดียวกันกับกู
ไม่ พระมารดา สิทธิ์แม่
นี่คือความโหดร้ายของอูเรนทร
พานุวัฒน์ ฟังแม่ไว้ให้ดีนะลูก เห็นที่คราวนี้แม่คงไม่ได้มีโอกาสอยู่ดูแลเจ้า สิ่งหนึ่งที่แม่อยากจะขอและอยากจะฝาก ช่วยดูแลอินทิราพระคณิษฐาให้เป็นอย่างดี เราเร่งติดตามน้อง กลับสู่แผ่นดินโดยไวที่สุดนะลูกนะ
น้อมรับพระบัญชาพระเจ้าค่ะ
เจ้าพี่เพคะ ศึกสงครามในครานี้ ชนวนเหตุสำคัญคือหม่อมเจ้าอินทรานาถ หากวันนี้หม่อมฉันจะต้องตาย หม่อมฉันก็จะไม่เสียดายชีวิตเลยสักนิด ขอเพียงแค่เจ้าพี่ดูแลพานุวัฒน์และอินทิรา แทนหม่อมฉันด้วยนะเพคะ หม่อมฉันมีสิ่งหนึ่ง อยากจะให้เจ้าพี่ ทำเพื่อหม่อมฉันจะได้หรือเปล่า
จะต้องการสิ่งใด
สิ่งสำคัญที่หม่อมฉันต้องการ นั่นก็คือหัวของกษัตริย์บุเรนทร จะพี่เพคะ ไปเอาเลือดหัวกษัตริย์บุเรนทรมาให้ได้นะเพคะ พาดวน
ลูกอยู่นี่พระเจ้ากับพระมารดาลูกอยู่นี่
แก้แค้นให้แม่ด้วย
พระมารดา
แก้
ไม่
แค้น ให้เมีย
พระมารดา
อินทรนาถสิ้นลมหายใจด้วยน้ำมือของอุเรนทร สร้างความเสียใจให้กับทั้งแผ่นดิน
ขอด้วยดวงวิญญาณของสมเด็จพระมารดา จงสู่สวรรค์คันไหลด้วยเถิด
ท่ามกลางสมรภูมิรบ ส่วนใหญ่ผู้ที่สังเวยชีวิต ก็จะมีแต่เหล่าทหารหาญผู้จงรักและภักดี หรือไม่ก็จอมจตุรงค์นำทัพ แต่บัดนี้ แผ่นดินทานตะวันต้องมาสูญเสียพระแม่มิ่งเมือง ที่นามอินทรนาถกลางสมรภูมิรบ ด้วยเหตุไฟตัณหาราคะ ของกษัตริย์อูเรนทอน ครานี้หยิกเล็บจมเจ็บถึงเนื้อ แค้นนี้ต้องชำระ พานุวัฒน์ลูกพ่อ
พระเจ้าข้าพระบิดา
ลูกจงเก็บความเศร้าโศกเสียใจเอาไว้เพียงเท่านี้ เพราะหยาดน้ำตาไม่ใช่สัญลักษณ์ของนักรบ รับคำสั่ง แล้วนำไปปฏิบัติ
น้อมรับพระบัญชา
ประการที่หนึ่งได้ติดตามอินทิรากับเขตพระฐานเป็นการด่วน ประการที่สอง ลูกจงยาตราแสงยาทัพสู่แผ่นดินทานตะเว ตัดหัวกษัตริย์อูเรนทอน ให้จงได้
ถ้าข้าไม่ตาย มันต้องตายพระเจ้าค่ะ
นี่คือคำสัตย์ปฏิญญาต่อหน้าพระมารดา นำพระศพขึ้นหอธรรมสังเวช
ไอ้คนใจดำมึงไม่ธรรมดา มาสร้างปัญหาที่บ้านเมืองกู ใจชั่วช้า จะพาใจดู ไม่มึงก็กูอย่าอยู่เป็นคน สุดทุเรศมันเศษเดชชน กูจะไม่ทนมึงมาตอกย้ำคนใจสัตว์บาปจงไปรับเวรกรรม หยุดการกระทำที่ทำหยาบโลน ต่อให้มึงหนีไปสุดแผ่นโลก กูจะพลิกแผ่นฟ้า ตามไปฆ่ามึง
เวลาที่